สงสัยก็ถาม
โอ้โหนี่ขนาดแค่ MV นะ ใครมีเสียงกรี๊ดกราดไปนี่นะฮะ
ขาวนี่
อ่ะเดี๋ยวได้ดูของจริงสดๆบนเวทีนะฮะอีกแป๊บเดียวนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครที่ชอบฟังเพลงเยอะๆนะแล้วอยากจะประหยัดตังค์ไม่อยากจะแบบโหลดแล้วเสียตังค์นะ
ค่ะ เออ
นะฮะก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ในแอปพลิเคชัน S Music นะครับอ่ะใครที่ยังไม่รู้วิธีการก็
ค่ะ
เราก็ให้เพื่อนส่ง MP3 มาให้แค่นั้นแหละ
คลิกเข้าไปได้ที่ www.truelife.com/smusic นะครับรวมถึงใครที่ใช้ระบบโทรศัพท์มือถือนะฮะสำหรับ
ดูความคิดของพี่จอยสิ
True Move H 3 P Plus นะฮะตอนนี้เขาแจกโปสเตอร์อยู่นะสำหรับของยาย่านะครับเรียกว่ากระหน่ำแจกวันละ10ใบเลยทีเดียวนะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะนี่ดูได้ตามที่เห็นบนจอนะครับ
แต่ละอย่าง โปสเตอร์ของยาย่ายาย่าหญิง
ก็ทำไมอ่ะก็ได้เห็นไง
จริงจริงจริง
มี 5แบบด้วยกันรับรองไม่มีที่ไหนนะครับง่ายๆติดตามนะฮะเขามีให้ได้ล้วงตอบคำถามกันนะที่
มีเหตุผล
ตักป้ายไฟเลยปะ
facebook.com/yaya2moves แจกทุกวันครับ
ถูก
ถามอะไรฮะคุณแมว
ค่ะ ดีชอบงานยาย่าน่ารักชอบมาอีกหนึ่งเรื่องดีๆเหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นวันที่ Twilight ด้วยนะเขากำลังแบบเข้าฉายเป็นวัน
ใช่
ทำไมได้โชว์
แรก ไม่ใช่ Twilight Show นั่นคุณไตรภพไปเกี่ยวอะไรกับเขา Twilight เนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้พิเศษสุดเลยค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะเพียงแค่ดาวน์โหลด Soundtrack นะคะประกอบภาพยนตร์ Twilight
ชอบมากเพลงเนี้ย
เพียงแค่นี้ก็สามารถรับสิทธิ์นะคะลุ้นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF ฟรีค่ะจำนวน 5 รางวัลรางวัลละ 2 ที่นั่งนะคะยิ่งโหลดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบรีบดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้หรือว่าไปติดตามรายละเอียดก็ได้นะคะที่
เมื่อกี้เต๋าที่ส่งที่แฟนเพจย้ายส่ง
truemusic.com นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวส่งบ้าง
ชอบมาอยากดู
ยังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วอาทิตย์หน้ามาจะมาแบบเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูต้องไปดูนะอาทิตย์หน้าจะมาเฉลยตอนจบ เดี๋ยวจะไปดูแล้ว
แหมเฉลยตอนจบ
เอางี้ดีกว่าช่วงนี้ข้างล่างแฟนคลับเขาร้อนรนร้อนรนแล้ว
ตั้งกล้องกันใหญ่ป้ายไฟพร้อมนะฮะเสียงพร้อมไหมครับ แค่นี้เหรอเสียงพร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเต๋าเศรษฐพงศ์
Get back. สวัสดีนะครับ Come back. Ooh, come back. Come back, baby. Come back, baby. ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ้งเป็นพิเศษ
นึกอยู่ว่าขึ้นด้วยอะไร
ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเห ทุกเรื่องที่เรามา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไป ที่อื่น จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกับใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลยที่ว่ารักรักแล้วก็ไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว จะ เสียงอยู่ไหนแล้ว ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปที่อื่น จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มันว่าไงจะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกับใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลยที่ว่ารักรักแล้วก็ไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว น่าระวังตัวพิเศษได้นะ Come back Ooh, come back Come back baby Come back baby ขอบคุณครับผม นี่คือให้ผม ครองเวทีนี้เลยใช่ไหมฮะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Music Show Special นะครับก็ สวัสดีเพื่อนทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆในห้องส่งด้วยนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ
โอ้โห
ก็วันนี้ไม่ได้มาเพลงเดียวแน่นอนนะครับ เมื่อกี้เป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตเรานะครับ ชื่อเพลงว่าเพราะเธอคนเดียวนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะฮะดาวน์โหลดได้นะครับที่ www.truemusic.com นะครับ เราต้องขายของกันหน่อยเนาะ ใช่ไหมเพลงต่อไปเป็นเพลงของรุ่นพี่ของเราเอง AF รู้ไหมครับว่าเป็นใคร พี่บอยใช่ไหมครับ เกิดเป็นรักได้ไงครับไปฟังกันเลยครับ บอกกับตัวเอง เมื่อได้เจอเธออย่าไปคิดฝันอะไร เมื่อเธอและฉัน ต่างมีทางเดินห่างกันแสนไกล แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าไปคิดไกล แม้ระวังแล้วใจก็เผลอไป มีเธอไม่รู้ตัว เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกตรงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ เมื่อมันรักแล้ว ก็ให้รู้ไว้ ว่าไม่คิดที่จะเปลี่ยน จะเกิดอะไร ก็จะเต็มใจที่จะรักมัน โอ้โห แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าไปคิดไกล แม้ระวังแล้วใจก็เผลอไป มีเธอไม่รู้ตัว เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ มือ นี่สวยงามมากครับ สุดท้ายแล้วมา เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ ไม่รู้รู้แต่ เปลี่ยนแปลงไปเมื่อไร ก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกัน บอกตามตรงไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ หัวใจมีแต่เธอ ขอบคุณครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลงเกิดเป็นรักแน่ของพี่บอยพิษณุนะครับ ก็เป็นไงฮะ เหนื่อยกันหรือยัง ใช่ไหม อะไรนะครับเหนื่อยแล้วโอ้โห ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะเนี่ย ไหนมีใครเตรียมไปดูหนังยอดมนุษย์เงินเดือนหรือยังฮะวันที่5 ธันวาคมนี้ นะครับจองบัตรเลยนะฮะตอนนี้นะครับ จองบัตรเลยนะฮะ เอายังไม่ขายเหรอโอ้ขอโทษจำผิดวันนะเนี่ย วันที่5 ธันวานะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับหนังเรื่องแรกในชีวิตเลย นะฮะของเต๋าเองนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมครับพรุ่งนี้ที่ไปเล่นกีฬากันนะฮะเจอกันนะครับกี่โมงนะครับ เที่ยงคืนนะครับ คุณเจอเที่ยงคืนนะครับ โอ้โหแฟนคลับผมน่ารักแล้วก็มีกวนด้วยนะฮะ <laughs> ก็เพลงต่อไปนี้ ฟังเพลงกันดีกว่านะเพลงต่อไป ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย
ทีมงานบอกให้ยกป้ายไฟ
อะไรนะครับเป็นคนขาดน้ำไม่ได้
อันนี้ยกออกมาก็ได้มั้ง
<laughs> เป็นเพลงที่ เราชอบมากนะครับก็
ยกอันนี้แล้วกันแต่อันนี้มันจะไม่ติด
พร้อมจะฟังกันหรือยังฮะ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องตามด้วยนะครับผม ร้องที่แรกตื่นเต้นมากช่วยกันร้องด้วยนะครับไปฟังกันนะ รู้ยังเพลงใคร พี่ปั๊มนะครับ ระยะห่างครับ ร้องได้ช่วยร้องนะตรงนั้นนะฮะ
ไม่เอาเลยพี่บอยมาร้อง
ความรักเธอกับฉัน ดังผิวดวงจันทร์ที่มันไม่สวยงาม หากว่าเราต่างมองใกล้ๆมันก็จะเห็นแต่จะรอยไม่งดงาม ยิ่งคิดจะเผชิญ เธอยิ่งจะรอยด่างดำในหัวใจ แต่แค่เราลองถอยมองห่างไปก็เข้าใจกันกว่าวันที่แล้วมา รักของฉันมีแต่เธอเรื่อยมาไม่มีใครดีกว่าเธอ และฉันไม่อยากเจอสักเรื่องเดียวที่ทำให้เลิกรา ว่า เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกัน ความรักจะมีคุณค่า ไปแสนนานอย่าให้ความไกลกันทำให้เกิดปัญหาเว้นระยะห่างบางครั้งไม่ใช่ไม่รักกันอยากให้รักเราทุกวัน เหมือนดังวันแรกที่สบตาเว้นระยะห่างคือระยะทางที่ยาวไกล อยากรักแบบน้อยๆแต่เมื่อนานไปมีวันจางหายไป ไม่ใช่การบอกรักกันมากมายแต่แล้ววันหนึ่งก็กลายเป็นน้ำตา รักของฉันมีแต่เธอเรื่อยมาไม่มีใครดีกว่าเธอ และฉันไม่อยากเจอสักเรื่องเดียวที่ทำให้เลิกราโอ้โห เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกันความรักจะมีคุณค่า ไปแสนนานอย่าให้ความไกลกันทำให้เกิดปัญหาเว้นระยะห่างบางครั้ ไม่ใช่ไม่รักกัน อยากให้รักเราทุกวัน เหมือนดังวันแรกที่สบตาเว้นระยะห่างเพื่อระยะทางที่ยาวไกล ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่โหตั้งใจฟังกันทุกคนเลยนะฮะ แต่ไม่รู้มาก่อนว่าเต๋าจะเอาเพลงนี้มาร้องไม่รู้นะครับ ก็นะฮะ3 เพลงแล้ว ต่อไปก็เพลงสุดท้ายแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านั้น คุยกันก่อนดีกว่านะมาคุยกันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนนะฮะสักพักหนึ่งนะครับ ขนาดนั้นเราทำร้ายศิลปินมากนะครับ เดี๋ยวแฟนๆทางบ้านเขาไม่รู้นะใครพูดอ่ะ กล้องช่วยจับด้วยครับ ครับผมก็ ใครรู้บ้างว่าละครเวทีของเต๋าเนี่ยเล่นวันที่เท่าไหร่ มก ราก็ถูกครับผม26 มกรานะครับชื่อเรื่องว่า เธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical รู้หรือยังครับว่าเต๋าร้องเพลงอะไรบ้าง เพลงสุนทราภรณ์ไง ร้องให้ฟังหน่อยนะครับอยากฟังไหม เธอเธอเธอเท่านั้นที่จิตใจฉันยังมั่นรักเธอหลงละเมอ เพ้อพร่ำไป เธอรู้ไหมนั้น ความรักเรานั้นยิ่งใหญ่ เธอรู้หรือไม่ ว่าใจของใครหมายจอง รู้จะเต้นไหมฮะ ถ้าอยากดูต้องไปซื้อบัตรนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ ชอบไหม น่า เดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้ไปเก็บก่อน นะครับผมแล้วก็ทางบ้านด้วยนะฮะทางบ้านนะครับถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับเคลียร์คิวงานมาให้เรียบร้อยนะฮะมาดูละครเวทีนะครับแล้วรองว่า สนุกแน่นอนนะครับก็มีพี่บอยเล่นด้วยมีเต๋าเล่นด้วยมีพี่ฝ้ายด้วยนะครับก็ดาราดังๆเล่นเยอะเลยนะครับแล้วสำหรับละครเวทีเรื่องนี้แต่ก่อนละครเวทีเรื่องนี้ต้องไปทำอะไรก่อนครับ ไปดูหนังภาพยนตร์ก่อนนะครับเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนะฮะก็ ไปให้กำลังใจนะครับนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะฮะ ก็เพิ่งเข้ามาวงการได้ปีหนึ่งนะครับก็เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของเต๋าเองนะฮะก็ฝากไว้กับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันที่5ธันวานะครับเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เป็นพระเอก แม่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  อะไรจะขนาดนั้นบอกเต๋าเงียบพี่ติ๊กพี่ติ๊ก มันน่านะ มันน่านะไม่ได้พูดไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงใครนะ พูดขึ้นมาเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อะไรนะครับ อยู่ทีมผมใช่ไหมพรุ่งนี้นั่นแหละยิ่งเจอเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ตอบ รู้แล้วครับว่าผมไม่ใช่ณเดชน์ไม่ตอบ โอ้โห แฟนคลับผม แน่นอนจริงๆโอเค มาฟังเพลงนี้กันดีกว่า อ่านว่าอะไรฮะ เต๋าอยากจะมาไหมชื่อเต๋านะครับเพลงอยากจะมาไหมครับไปฟังเลยครับ ขอบคุณครับ ตอนฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขากับคนที่รักเธอดูหัวใจ อยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจ กับฉันโอ้โอ้
อยากเตะพี่เต้
ทุกวันใจมันกระวนกระวายแต่มันทุรนทุรายถ้าฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เกิดก็ใจมันมีแต่เธอคือเธอคนเดียวโอ้ baby ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นหน้าอะไรฮะ น่ารักมาก กำลังกายอึดอัดจากเธอเก็บไว้ แต่คนเดียวในใจที่รักฉันอยู่ บอกเขากับคนที่รักเธอดูหัวใจ อยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ